ครับ สวัสดีครับ พบกับวิดีโอตอนสุดท้ายของตอนพิเศษนะครับ ในการทำแอปจับคู่ ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ ก็ติดภารกิจนะการงานที่ต้องทำนะครับ คราวที่แล้วผมมีปัญหาเรื่องของการ ตรวจสอบฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวมันมีบั๊กนะครับ ถ้าใครได้เอาไปลองทำดูเราจะเห็นว่ามันมีบั๊กแต่ว่าอาจจะไม่มีใครสังเกตนะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขตรงบั๊กตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ใน ตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายเนี่ยนะครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการทำ shuffle นะครับ ซึ่งตัว App Inventor เองเนี่ยมันไม่มีคุณสมบัติของการ shuffle การการสลับที่กันระหว่าง ตัว list เนี่ยนะครับ ทำให้เวลาเราสุ่มค่าออกมาแล้วเรา สลับที่ต้องการจะสลับที่สลับตำแหน่งอะไรประมาณเนี้ยมันทำได้ยากขึ้น ครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ตัวบั๊กกันก่อนก่อนที่จะ ทำอย่างอื่นนะฮะ ตัวบั๊กที่ ที่เห็นนะครับก็คือเมื่อ กดปุ่มนะฮะกดปุ่มตัวคำตอบเนี่ยนะครับ เวลาจะไม่หยุด ครับเวลาจะไม่หยุด เพราะฉะนั้นเมื่อคลิกที่ปุ่มตัวคำตอบแล้วจะต้องหยุดเวลา ผมซูมมานิดนึง จะต้องหยุดเวลาครับ เราจะเพิ่ม clock หนึ่งจุด time enable นะครับ set เป็น false มาตั้งแต่ต้น ครับก็คือเมื่อกดปุ่มหรือเวลาหมดเนี่ยครับเวลาจะต้องหยุดเดิน ครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นบั๊กก็คือ เวลาตรวจคำตอบนะครับ เวลาหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรา ไม่ได้สังเกตดีๆเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าทำงานในในลักษณะปกติเนี่ยนะครับเมื่อเมื่อเวลาถึงศูนย์เนี่ยก็โอเค หมดเวลานะครับก็จะ ก็จะข้ามไปตัวคำตอบนะฮะแต่ว่า ถ้าจะให้รัดกุมขึ้นนะครับ ควรจะใส่เป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ ก็คือน้อยกว่าเวลาน้อยกว่าศูนย์เนี่ยจะต้องรีเซ็ตค่ากลับมาอยู่ที่ ค่าเดิมประมาณนี้นะครับ เอาละโอเคเรา ก็น่าจะแก้บั๊กได้สมบูรณ์ขึ้นนะครับ ทีนี้มาดู layout ของเรานะ เมื่อเราลาก นะเมื่อเราลากตัวสมมุติลากไปประมาณนี้นะครับ ลากสองมาประมาณนี้ แล้วก็ลากสี่มาประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเรา เริ่มใหม่นะครับ ตัว สอง ก็จะต้องย้อนกลับไปที่เดิม สาม ก็ต้องย้อนกลับไปที่เดิม และ สี่ ก็ต้องย้อนกลับไปที่เดิม พร้อมกับเวลาตรงนี้นะครับ ก็จะต้องเซตเป็นศูนย์ นอกจากนั้นนะครับ ก็คะแนนจะต้องอให้เป็นเป็นศูนย์ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาแก้ มาเริ่มเขียนโปรแกรมกัน ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งของ ของ เอ หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็น คำตอบ จะเห็นว่าตัวตำแหน่งแกน x อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ตำแหน่งแกน y อยู่ที่ ยี่สิบห้า สาม นะครับ สองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ และ สี่ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยสี่สิบ โอเค เมื่อเรากดปุ่มเริ่มใหม่ก็คือ reset button นะเมื่อ reset button ถูกคลิก ไปที่ my blocks ไปที่ reset button เมื่อ reset button ถูกคลิก ครับเราจะหยุดเวลาก่อน ครับแล้วก็ clock หนึ่ง dot timer enable set เป็น false อ่า เสร็จแล้วก็ให้เวลากลับไปอยู่ค่าเดิม time label dot text set เป็น เอาเอาสิบก็แล้วกัน ค่าน้อยๆ จะได้เช็คได้ง่ายๆเข้า นอกจากนั้นก็เราต้อง set score ด้วยนะครับ set score ไปให้มีค่าเป็นศูนย์ ทีนี้เราจะต้องเรียกใช้ ฟังก์ชัน เดี๋ยวเราจะทำฟังก์ชันขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเอา procedure นะครับทำ procedure ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง สร้าง procedure ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ตั้งชื่อว่าเป็น reset pos ครับเพื่อ ขยับ ขยับตัวคำตอบกลับไปอยู่ที่ตำแหน่งเดิม เสร็จแล้วเราก็สร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัว สร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ เราจะบอกว่า y pos ตัว y pos ก็คือตำแหน่งค่าในแกนแกน y นะครับ ให้เป็น list from C S V row แล้วกัน ครับ ก็ ให้ใส่ text เสียบข้างหลัง เริ่มจาก ยี่สิบห้า นะครับ ตำแหน่งแกน y เมื่อสักครู่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ และ สองร้อยสี่สิบ เราเก็บไว้ก่อน ครับ เดี๋ยว copy มาหน่อย เมื่อคลิกที่ปุ่ม reset นะครับ ก็ให้ นำค่า y pos มา y pos มีค่าเป็น เป็นค่าเดิมนี่แหละ ครับ จากนั้นเราใช้ for range มาช่วยในการวน loop วน loop อะไรเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ วน loop ระหว่างตัวนี้นะครับ เมื่อ i มีค่าตั้งแต่หนึ่งนะครับ ครั้งที่หนึ่ง วน loop ครั้งที่หนึ่ง จนถึง สามนะครับ เนื่องจากเรามีแค่สามตัว สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ตามจำนวนที่ จำนวนคำตอบที่เราต้องการ นะฮะ ครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราจะต้องสุ่ม สุ่มจาก list ตัวนี้นะครับ เอามาเก็บไว้ในตัวแปรสักตัวแปรหนึ่ง สมมติผมตั้งเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า t ก็แล้วกัน นะตั้งเป็นตัวแปร t มีค่าเท่ากับศูนย์ไปก่อน เสร็จแล้วกำหนดตัวแปร t มีค่า เอาค่ามาจากการสุ่ม y pos นะครับ สุ่ม y pos ตัวนี้ pick random item ครับจาก y pos ครับเมื่อสุ่มมาได้แล้วครับ สมมติครั้งที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะครั้งที่หนึ่งมาเนี่ยนะฮะใช้ loop if มาเช็ค อึ๊บ เท่ากับ i นะ i มีค่าเท่ากับหนึ่ง ก็คือสุ่มมาครั้งที่หนึ่ง ครับก็ให้ย้าย ย้ายอะไรครับ ย้าย เอ หนึ่ง นะฮะย้ายตัวนี้นะครับตัวเลขสองเนี่ย มาในตำแหน่งที่เราสุ่ม อาจจะเป็นสุ่มมาในตำแหน่งของตัวเลขสาม ครับสมมติเราสุ่มได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ ก็จะบอกว่า เอ หนึ่ง move to ตำแหน่งค่า x เป็นค่าตายตัวก็คือสองร้อยห้าสิบนะฮะ ส่วนค่า y เป็นค่าที่เราสุ่มมาสมมติได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะเก็บค่าไว้ในตัว t นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ t ไป เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้องเอาหนึ่งร้อยยี่สิบออกจาก list นะ list ในที่นี้ก็คือ list y pos นะ เราก็จะบอกว่า remove remove list item เอาออกไปจาก list ไหน ในที่นี้ก็คือ list uh list y pos นะ ใส่ไปตำแหน่งใดครับตำแหน่งเนี่ยนะครับ เนื่องจากเราสุ่มมาค่ามาเป็นเป็นค่าของ หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะซึ่ง ไม่ใช่ค่าตำแหน่งนะครับค่าตำแหน่งก็คือค่าตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สามแต่ว่าในที่นี้ ตัวนี้เป็นค่าของมันจริงๆนะครับค่า key ของมันจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่า ไปที่ list ผมจำไม่ได้ Position in list นะครับ เก็บค่าตำแหน่ง ครับตำแหน่ง t ตำแหน่งของตัว ตัว t เนี่ยที่เก็บค่าสมมติตัว t เก็บค่า หนึ่งร้อยยี่สิบนะก็ เราจะหาคำว่า t เนี่ย นะตำแหน่งที่มีคำว่าคำว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ใน list list ไหน list ในที่นี้ก็คือ list y pos ครับ สมมติ position in list หนึ่งร้อยยี่สิบ จากตำแหน่ง y pos หนึ่งร้อยยี่สิบ จากตำแหน่ง y pos ก็คือค่าเลขสอง เพราะฉะนั้นตัวนี้ index ก็จะเท่ากับสอง ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วพอวนครั้งที่สองเราก็ทำในลักษณะเดิม Ctrl C Ctrl V เอามาเสียบต่อท้ายนะฮะ เราก็เปลี่ยนเป็นเลขสอง แต่เรา move เราไม่ได้ move เอ หนึ่ง นะฮะ เรา move เอ สอง เพราะฉะนั้นเรา เอาตัวนี้ออกก่อน ครับ เราก็เอา เอ สอง move to ช้านะครับ ถ้าใครพิมพ์ได้ก็พิมพ์จะเร็วกว่า ครับ เสร็จก็ copy ข้างหนึ่ง เอาออก ครับ ตัวนี้เสร็จเป็นครั้งที่สาม ถ้ามี คำตอบมากขึ้นอาจจะต้อง ใช้ ก็เปลี่ยนไปตาม ที่ต้องการนะครับ ผิดอัน เอ สาม move to โอเค จับมาใส่ จับมาใส่เรียบร้อยนะครับ เมื่อเรา วนครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็จะเข้าลูปนี้นะฮะ แล้วก็ พอ เช็คดูว่าอันนี้ไม่ใช่เท่ากับสอง ไม่ใช่เท่ากับสาม ก็จะเอา list ออก ครับ พอวนอีกครั้งหนึ่งค่า i ก็จะเป็นสองนะครับ ตัวแรกมันก็จะไม่ย้ายนะครับ แต่มันจะย้ายสองแทนนะ แล้วก็ เอาเอา list ออกจนครั้งที่สาม ได้ตามที่เราต้องการ ครับ เราพับ reset pos ไป กลับมาที่ reset button ครับ เราจะต้องเรียกใช้ reset pos แล้วครับเนี่ยนะ งั้นเราก็ เรียกใช้ reset pos ครับ เมื่อเรียกใช้ reset pos เสร็จเรียบร้อย เราก็ให้เวลา ทำงาน ครับ ตั้งเป็น true อ่ะ น่าจะ เรียบร้อย เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายโค้ดอีกครั้งหนึ่ง เอาละ เอ๊บย้ายสองมา ย้ายสามมาจริงๆมันจะต้องย้ายไม่ได้นะครับถ้าหมดเวลา เป็นสาม ครับทีนี้กดเริ่มใหม่ ครับเวลาจะเริ่มนับนะฮะ เอ๊บ ประมาณนี้ หมดเวลาปุ๊บ คะแนนเป็นศูนย์นะครับ กดปุ่มเริ่มใหม่ ครับได้ตามที่เราต้องการ แปดวินาทีสมมุติเรากดปุ่มเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็จะสุ่มตำแหน่งไปเรื่อยๆเวลาก็จะรีเซ็ตไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเรา ตรวจคำตอบนะให้ให้เป็นการบ้านก็แล้วกันนะครับถ้าคลิกที่ตรวจคำตอบ มันจะไม่ควรจะย้ายได้นะแต่เผอิญว่าเราย้ายได้ เก็บไว้เป็นการบ้านนะครับให้ พวกเราลองไปทำดูว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาเนี้ยเมื่อหมดเวลาแล้วเนี่ยนะครับ ควรจะ disable ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับถามว่า disable พวกนี้ เราจะ disable ตรงไหน ครับก็เก็บเป็นการบ้านนะครับ คิดว่าคงจะได้ไอเดียในการ พัฒนา แอปพลิเคชัน นะฮะก็ เป็นเป็นแอปที่ง่ายๆนะครับเพื่อให้เราได้มองเห็นภาพได้ดูคอนเซปต์การพัฒนาเกมจริงๆแล้วเราสามารถที่จะใส่รูปภาพ ประมาณประมาณนี้นะครับใส่รูปภาพ เสร็จแล้วก็ให้ลากเช่นจับคู่อวัยวะ นะก็ลากมาใส่ลากมาใส่ ตัวคำตอบ อะไรประมาณนี้นะครับก็จะก็จะก็จะจะเห็นจะเห็นจะได้ไอเดียเพิ่มมากขึ้น นะหรืออาจจะทำแอป จับคู่คำแปลภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ บวกลบคูณหารอย่างที่ดูในในในตัวอย่างนะครับคิดว่าพอ พอจะได้ไอเดียพอจะได้คอนเซปต์ในการพัฒนาแอปในลักษณะแบบนี้นะครับแอปที่ผมยกตัวอย่างอาจจะไม่สวยนะฮะก็ คิดว่าให้พอเป็นเป็นแนวทางในการพัฒนานะครับ ถ้าติดปัญหาอย่างไร ไปเจอบั๊กอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะก็ คอมเมนต์มาได้นะฮะยินดี รับฟัง <laughs> แต่คงจะไม่แก้นะครับก็จะให้พวกเราได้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 ตรวจสอบบั๊กได้ เช็คดูโปรแกรมแล้วก็ลองแก้ไขลองทำเองนะฮะ คงจบซีรีส์ การพัฒนาแอปแบบจับคู่ เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงจะพบกันอีกในซีรีส์อื่นๆนะครับซึ่งคงจะย้ายไป ทำกับแอป เอ ไอ ทู นะฮะซึ่ง ตัว ตัว เอ ไอ สอง เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการเซต Java การ แก้ปัญหาจุกจิกมากมายนะฮะแล้วก็ ที่สำคัญครับสวย <laughs> นะครับ ก็ คงพบกันเพียงเท่านี้ พบกัน ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ